แอดมินกินไรดีวันนี้เราอยู่กันที่ถนนทรงวาดมาพบกับภารกิจสุดท้าทาย ตัดบัตเตอร์เค้กและ marble cake ของเลอแปง 3 ครั้งให้ได้ 8 ชิ้น จะมีใครทำได้ไหมมาดูกัน ชื่ออะไรครับ
แบมแบมค่ะ
ไอจินะคะ
ฟิงค่ะ
อันอันค่ะ กัน
ปอค่ะ
ชื่ออาเขตครับ
ผมมีภารกิจให้เล่น นี่คือบัตเตอร์เค้กของเลอแปง นี่คือ marble cake ของเลอแปง ตัด 3 ครั้งให้ได้ 8 ชิ้น คิดว่าทำได้ไหม
ได้
คิดว่าทำได้ไหม
อาจจะยัง
ลองดูก่อน ลองดูครั้งที่
โอเค
1 2 มา อันนั้นอันนั้น1ชิ้น 2 3 4 5 6 โอ้โห น่าเสียดาย 1 ครั้งฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว มีเทคนิคนะ2 ครั้งแล้ว ทำยังไงดี ทำยังไงดี
ได้นะ
มา1ครับ 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห เฮ้ย มีเทคนิคนะ 2 แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้น 1 2 3 4 5 6 ขาดไม่ขาด ไม่ได้ฮะ อันนี้ 1 อ่ะมาทำไง
ได้ไหม
ปั๊บ
นี่
เฮ้ย
ไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห
อย่างนี้หรือเปล่า
ปั๊บ1 2 3 4 5 6 ครับ โอ้โห น่าเสียดายครับเอามาแล้ว 1 2 เฮ้ย เฮ้ย เขามีเทคนิคปั๊บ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 1ชิ้น 2 3 4 5 6 7 8 เก่งมากเลยขยำแล้วเละแล้ววันนี้ มาฮะ เฮ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์1ครับ 2 3 4 5 6 7 8 เฮ้ย
ละมุนนีมาก
อร่อยฮะ
นุ่มกำลังดีค่ะ
ฉ่ำ
อร่อย
นุ่มอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากนุ่มเดี๋ยวไปซื้อตาม
เก่งมาก แล้วทุกคนรู้ไหมว่าตัดยังไงให้ได้ 8 ชิ้น คอมเมนต์มาเลย บัตเตอร์เค้กและ marble cake ของเลอแปงหอมนุ่มอร่อย มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ